สวัสดีแฟนเพจตีนะฮักทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับผมเนาะกำแรกคลิปยาวไว้ลงวันพุกนะครับผมเนาะแต่ใจผมเนี่ยอดมาได้นะครับมันอยากให้ทุกคนได้พอกันตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เฮาอย่ามาตัดคลิปสั้นลงก็พอก่อนนะครับผมเนาะวันพุธนี้นะครับผมจะลงคลิปนี่เลยนะครับเนื้อตุ๋นนะครับเนาะกินกับน้ำจิ้มมะมะนะครับผมเนอะอันนี้เนื้อตุ๋นนะครับแล้วก็มันสุกแล้วนะสูแต่มันตุ๋นอุณหภูมิต่ำนะครับสีมันเลยก็เป็นสีชมพูอ่ะนะครับเนาะแล้วก็จะมีผ้าขี้ริ้วตุ๋นเหมือนกันนะครับเปื่อยๆเลยนะครับเหมาะเหมาะแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเครื่องพะโล้ถึงๆเลยเนาะ บอกเลยว่ายังคือนะฮะนะ <laughs> พอนะ <laughs> นะครับหน้าตาของพะโล้รวมหรือว่าเนื้อตุ๋นรวมของผมหน้าตามันประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ผมทำเองนะครับทำจากน้ำต้มมันนั่นแหละนะครับเนาะวิธีการกินก็ง่ายๆนะครับเราก็จะเอาจีนที่เราซอยไว้ตะกี้นะครับเอามาจุ่มน้ำจิ้มอีกนะ <laughs> มาผมบอกเลยยังคือนะฮะกินกับนี่เลยนะครับผ้าขี้ริ้วตุ๋นเหมือนกันจุ่มน้ำจิ้มเข้าไป อ้ายลืมน้ำลายดังอึกว่าสู <laughs> มะนะฮะอ่ะเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับเราก็จะตักน้ำจิ้มราดลงไปนะครับราดลงไปบนผ้าขี้ริ้วของเราแล้วก็เอาเข้าปากเลยสูนะ <laughs> วันพรุ่งนี้ก็พอคีบเต็มเนอะคืนนี้ก็รับฝันดีแล้วกันบาย